สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับมื้อนี้ก็เย็นๆแรงๆขามานี่แหละครับมาที่บ้านพ่อจ่ำครับ มาเกาะติดสถานการณ์ครับแล้วก็มาคุยกับเราเบิ่งว่า เป็นจังไดมีความเคลื่อนไหวจังไดนะครับก็ลองตามส พาโชคมาครับเดี๋ยวสิพาไปคุยกับเราครับพี่น้องครับก็มาฟังเราเบิ่งครับ พ่อจ่ำครับ
ครับก็สวัสดีเอาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้เนาะ
ครับพอกันคือเก่านะ
ครับ ว่าจังได
เป็นไดบัดนี้ คือได้ยินข่าวว่า ปู่มาให้ตัวใหม่อีกบ่พ่อคือจังได
อันมันบ่แม่นฝันที่ลงไปมื้อเช้านี่ ในเมืองโคราช เพิ่นอยู่ในอันจังหวัดโคราชเลยอยู่ในเมืองเลย
โอ้อยู่ในเมืองโคราชเลย
บ่แม่นอยู่ทางบ้านนอกนี่เพิ่นมาเพิ่นก็บ่เคยมาจักเที่ย
ครับ
อืม
บัดนี้เพิ่นปิดโรงเรียนเพิ่นก็เลยมาจังซี่นะ
ครับ
เพิ่นหยุด บัดนี้มาเพิ่นก็ เบิ่งใน YouTube เพิ่นรู้จักเบิ่นล่ะพวกท่านนี่
อืม
เพิ่นถามหาเบิ่น
ครับครับ
ทางบ่มีผู้ชายทำมื้อเช้านี่
ครับ
มันมานี่ก็เลยพาเพิ่นลงไปดอนปู ไปก็ไป นั่งลงก็บ่ทันได้กราบได้ไหว้อิหยังซ้ำได้อยู่นี่ พูดมาเขาบัดนี้ จะมันจังได
โอ้
ไปถามหายาสูบน้ำเพิ่นเพิ่นก็งงคือกันเนาะเพิ่นก็บ่เคยเห็น เอาหายามาให้กูด้วยว่าซั่นเนาะมันหยังเนาะบัดนี้ว่าซั่นดอกอดไว้บ่อยู่จังซี่นะ
อืม
เพิ่นก็ได้แล่นหายาอยู่นำหมู่นั่นล่ะครับมียาพันจบเกียอยู่นำหมู่นั่น
อืม
โอ
เพิ่น้ต่อมาหากว่าพุ่นเนาะ
อืม
สูบเอาสูบเอาสูบเอา ว่าอั่นเขามายามว่าดีใจว่าซั่น
อืม
ก็เลย มาเว้านำเขาว่าซั่นปู่น่ะ
อืม
ปู่น่ะ
ว่า อยู่ไกลๆก็มาจังซี่นะความหมาย
โอ้อยู่ไกลกัน
เพิ่นบ่เคยมาเพิ่นก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดให้เขาเจ้าเห็นนี่ความเบิ่ง
อืมครับ
อืม
อดไว้จังได๋ก็บ่อยู่ว่าเจียนกั้นไว้จังได๋ก็บ่อยู่
โอ้
ก็ดันไปบอกเรียกอิหยังเขาในบุนี่เพิ่นก็เขียนเอา บัดปู่องค์นี้เราก็เลยเบิ่งนำเพิ่น
อืม
พี่พ่อเขียนไว้บ่ล่ะ
ก็จื้อได้อยู่
โอ้เจอได้อยู่ครับครับ
จื้อได้อยู่เพราะว่าเพิ่นเขียนให้เบิ่งอยู่
ครับผม
เพิ่นว่างไหนบัดนี้พ่อ
เพิ่นว่า 95กับมัน830นั่น
95กับ 830
95 830กับ95
95หรือ94นี่ล่ะก็จื้อเป็นลางๆอยู่นี่นี่ยังเป็นลางๆอยู่บ่แน่นอน
อืม
บ่ได้เขียนไว้เนาะ
บ่ได้เขียน บ่ได้เขียนไว้
แต่ว่า830จำชัดอยู่
จำได้อยู่
อื
830นี่เพราะว่าเบิ่งนำเพิ่น
ม
แต่ว่า94หรือ 95ก็บ่รู้จัก
อืม
สิแม่นสองตัวอยู่มันตัวใด
นั่นแล้วล่างๆเนี่ยจี
เป็นเพราะลางๆเนาะ
อืม
โอ้
94 95เนาะ
เป็นสั้นติ
เพราะว่า
หาสิมาก็มาเรื่องจึงตั้งหล่นเพิ่นก็บ่ได้เตรียมมาแล้วเนาะ
อืม เออ
ครับ
ยาสูบก็ได้
ของเพิ่นบ่ว่าปู่สิมาเนาะ
เพิ่นก็เบิ่งใน YouTube อยู่เพิ่นก็ รู้จักอยู่แต่ว่าเพิ่นก็บ่คิดว่าปู่สิมาจังซี่นะ
ครับ ครับ
ทั้งเจ็บแข้งเจ็บขาเขาเจ้ามาน่ะ
เออ
อื
ผู้เฒ่าเพิ่นก็แล่นมาให้
ม
ได้เป่าได้หยังให้เพิ่นหมดมื้อเช้านี่
โอ้
อืม
ตอนปู่เขาอยู่หั่น
ครับ
80กว่าปีแล้วก็มีเพิ่นมา
โอ้เพิ่นมา
เพิ่นมา
หลายคนเติบยนบ่พอ
เตรียมรถตู้รถหนึ่ง
โอ้
เจ้า
โอ้เขาเจ้ามาสิ
มารถตู้หนึ่งบ่ธรรมดาตัวนี้
โอ้ก็830ว่าติ
830จักมันสิแม่นบ่แม่นแล้วของบ่ได้ฝันเนาะ
ครับ
อืม
เป็นปู่พาเว้าไปทั่วทิพย์ทั่วแดนจังได๋บ่จักเนาะ
ปูผ้าเว้า ปูผ้าเว้าว่า 830ปูผ้าเว้ากะพอจำก็บ่รู้เรื่องดอกแต่ว่า
เออ เออเออ เออ
กลับมาเบิ่งที่เขาเจ้าจดไว้พวกเขาเจ้ามาตั้งแต่ไสก็พอ
เออ แต่โคราชอยู่ในเมืองโคราชเลย
มาจากเมืองโคราชก็เลยจดไว้
จดเพิ่นเบิ่งนำเพิ่นล่ะ
ก็เลยจื้อไว้เพราะบ่ได้จดไว้ดอกติ
บ่ได้จดไว้
ก็ 830กับ95
830
95หรือ94นี่ล่ะครับ
95หรือ94นี่ล่ะแม่นบ่
จักประมาณนี้ล่ะ
อืม
แต่ว่าเก้านี่จื้อได้อยู่
เก่านี่จำได้อยู่ติ
ครับ
จำได้อยู่
อ
จักื 94หรือ95ก็
ม
อืม
แนวบ่ได้จดนำเพิ่นไว้เนาะ
โดยประมาณเนาะ94หรือ 95นี่ล่างๆเนาะ
ครับผม อืม ก็สรุปว่า ปูมาให้ พวกข้าเจ้ามาแต่โคราชนี่ปูมาให้เป็น830 กับ94หรือ95นี่แหละจำบ่ได้ชัดเนาะ
อืม
มันบ่ได้เขียนไว้แนวบ่ได้ฝันเนาะ
แต่เขาจะจ้อมือจังซี่ที่เขาน่ะ
ก็จักแล้วเฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
อืม
ก็บ่ฮู้คือกัน จักมันจังได๋
ปูเพิ่นสิเปลี่ยนตัวเลขให้บ่คือจังไดเนาะ
โอ้ยบ่เพิ่น มั่นใจก็มั่นใจซุ่มพุ่นแล้วซุ่มเก่าพุ่นแล้ว
ซุ่มเขียนไว้เกินซื้อลอตเตอรี่พุ่นล่ะติ
โอ้ยหมด ซื้อไว้หลายใบ
<laughs>
บ่มัน10กว่าใบ
หลายใบอยู่นะ
คันออกมาก็สิ
ครับ
อืม
มีเงินกินเงินท่าน
อืม
ลงท้าย85นี่เนาะส่วนมากเนาะพ่อ
มั่นใจจนซื้อล่ะติ
85
เนาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ
ก็ทั้งฝัน ว่าเพิ่นมาบอกทั้งมัน ฝันว่าปิงมากัดขานี่แหม
อืม
ดึงจังได๋ก็บ่ออกก็สิมั่นใจ85
ฟันน่ะ โอ้ก็พ่อสิซื้อ85หลายนี่
อืม
ทั้งเพิ่นมายกป้ายเบิ่งสินะความหมาย
โอ
อืม
เนี่ยมัน้กัดอยู่นิ้วนี่ ว่า
กัดอยู่นี่ตีน
กัดอยู่นิ้วตีนดึงจังได๋ก็บ่ออก
โอ
จะกัดแต่ยามใด
้
เออ
ในความฝันน่ะว่า
ครับ
จนบ่เห็นตัวมันหมุนเข้าไปอยู่ในปีง
เออเออ
ครับ
โอ้ยว่าซั่นแล้ว
สิ่งมันก็8อยู่แล้วเนาะ
ยิงกระน้ำ8เนาะ
ก็ทื่นเอาซั่นโต
อืม <laughs> จัดหนักแล้วติ
ที่ว่านัก8หยัง
นักเปลี่ยนหา
85
ซื้อเปลี่ยนหาตัวเดียวเลย
โอ
เราซื้อ85เด่นมีเขาแถมให้ใบหนึ่งบ่พอเขาแถมให้อย่างหก
้ 85 ตัวเดียว
หกอหย่างวะ มีหกอยู่นี่เนาะ
มี6 6 6 8บ่หรือหก
68 หรือ69นี่ล่ะ
เขาแถมให้ตัวนั้นเขาว่าเขาแถมให้ว่าซั่นเขาจับให้ว่า
อืม
เราจับให้
ซั่น
เฮ้ยสิมันเปลี่ยนสิมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้อีหลี
จับแล้วก็บ่ฮู้จัก
ว่าเพิ่นว่าเฮาก็เว้าตามปู่เขาเนาะ
อืม
ปู่มาลงปู่มาลงปู่ก็เลยเว้า 830 95หรือ94นี่ล่ะอันนี้จำครับใครครับข้าบ่มั่นใจปานใด
เออ จำบ่ได้ค่าอยู่
เนาะ
ยังบ่ได้เขียนไว้
โอ้ครับครับครับเอ้า
บ่ได้เขียน
อันนี้ก็
เพิ่นก็พากันเขียนแล้วผู้ควรมานำกันพวกโคราช
อืม
เฮาก็บ่ได้หัวซ่าเขียนไว้ติ
บ่แล้ว มีแต่สูบยานำเพิ่นคน
<laughs> สูบยามันสูบยาพัน
สูบยาพันยาพันอยู่หั่นเขาเจ้าไปอยู่หั่นละหลายอยู่
อืมครับครับ
ดึกเอาดึกบ่เบิดหลายกว่าอยู่มื้อเช้าโอ้ยก็ซั่นแล้ว
ครับผมครับ เอาก็บ่มีหยังหลายตัวพ่อซ้ำนี่ตัวแนวทางมื้อนี้เนาะ
ก็ วางบ่ายก็มีคนโทรมาหา
เพิ่นโทรมาวางไหนได้พ่อ
มาจากเมืองหนองคายเพิ่นสิมาฟ้อนให้
เมื่อใดล่ะ
มื้ออื่น
ยามใดเนาะบัดนี้เนาะ
จัก
บอกให้เพิ่นว่าฟ้อนน้ำว่าช่วงบ่ายนี่เด้อ
สิมันช่วงบ่ายเพราะว่าเพิ่นนั่น วางหันเพิ่นมาฟ้อนอยู่ วัดกุนแฮ
โอ้เพิ่นมาฟ้อนอยู่วัดกุฎแฮแล้ว
เพิ่นมาวัดฟ้อนอยู่วัดกุนแฮบ้านนี้เพิ่นผัดอันคะนิ่งหนองบัวบานจังซี่นะ
ครับผม
โอ้โห
เพิ่นได้โทรมา
ครับผม
แล้วว่าเราเป็นนาคน้อยว่าซั่น
อืม
นั่งนาคน้อยปู่บอกมาว่าซั่นบัดแล้วว่าจักสิแม่น
โอ้ นาคน้อยโอ้โอ้ฮู้จัก แม่ลูกฟ้อนอยู่หั่นติ
โอ้ทีมนั่นบ่ทีม
ทีมยูทูบเบอร์
อีหยังนะอี
เขาเจ้าเป็น YouTube พร้อมนี่แม่นบ่
เป็นนะเขาเจ้าฝากซ่องอยู่อันนี้อยู่ในนี่เขาเจ้าฝากซ่องมาอยู่ซื้ออหย่าง
จังแล้ว
เออๆๆ
ว่านาคานากินอีหยังน่า
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นนาคนี่
ซุ่มหนักน้อยน่ะ
อืม
สายพญานาคนี่แหละ
เขาเจ้ามาฟ้อนอยู่หั่น
บ้านเราอยู่หนองคาย
ฟ้อนก็มาฟ้อนตัวคาเทียเพิ่นให้โชคให้ลาภหมู่เฮาอีกเนาะพอเนาะ
จังว่าก็เรียกแต่เพิ่นสิมาฟ้อนแล้วบ่คันฟ้อนเนาะ
<laughs> บางที่ก็หาเที่เพิ่นได้ตัวเดียวตัวดี
ฟ้อนลงไปจนหมดที่
เออ
เพิ่มกันเนาะ จักมันก็บ่แน่นอนหาเที่ยปูสุกใส่อีก
เพิ่นก็อยากมาฟ้อนก็แล้วแต่เพิ่นแล้ว มันจ่อมือแล้วเนาะ
จอมื้อที่มื้ออื่นก็15มื้ออื่นที่เด็ดวัดกุฎแฮที่มื้ออื่นนี่ก็ได้
แม่น
เอา
แต่ทั้งส่วนของพ่อจ่ำก็ได้แล้วล่ะ
อืม
สำหรับตัวเลข
อืม
ได้ มาก่อน หน้านั้นแล้วพ่อพี่น้อง
ได้วันที่13เนาะพอเนาะ
อืม
เมื่อนั้นวันที่ 13
พอได้วันที่13 เราปล่อย12
12วันที่ 2
โอ้ 12
12 12เราปล่อย
ว่าสิบอกมือวันที่14นี่ล่ะมัน
อืม
ครับ
เป็นจังไดบ่มัน
เมื่อนั้นพี่น้องมาหลายเนาะวันที่ 12เนาะ
มาหลาย มาหลายที่มื้อนั้น
ครับ
มาหลาย
พี่น้องมาหลาย
ก็เลยได้ปล่อยก่อน
อืม
คิดอยากปล่อยว่าซั่นแล้วว่ามันคือจังปูอยากให้ปล่อยเนี่ยว่าซั่นเห็น
อืม
ครับ
พอจำแล้วว่า
ปกติว่าสิบอกมือวันที่
14เนาะ
14
ครับ
จำเป็นแล้วเนาะ
ครับ
ก็
ปล่อยปล่อยกับปล่อยตัว
ก็ดีแล้วล่ะเฮาปล่อยไปแล้วก็
เพิ่น มันก็
แล้วแต่โชค
คันมักก็ค่อยเอาเนาะ
ครับ ครับก็แล้วแต่โชคของไผของมันเนาะเนี่ย
มากก็ค่อยซื้อตัว
มันก็โศกไผโศกมันแนวหมู่นี่
เนาะ อันมันสิโชคสิมันจึงได้กับผักใส่เหรอดิ
มันจังได๋เพิ่นก็ดึงใส่คือเก่าคันมันสิโศก
แม่น
ค่าสิแม่นเงินตัว
ก็สิแม่น
เอาคิดเบิ่งว่าแต่นอนอยู่เยอรมันอยู่สวีเดนอยู่ไสก็ยังไปบ่อันนั่นเนาะยังเพิ่นยังไปสุก
ก็ยังไปบอกเพิ่น
ปูยังนำไปบอกเลยที่เนี่ยเอาอัน
ใส่เนาะ
เขียนไอ้เขียนเลขไว้มื้อนั้นกระดาษยังบ่พอ
ยังมีตัว
ยังเอามาใส่กล่องจักบาทในเพียงให้เพิ่นได้เบิ่งในเพียงเพิ่นสิได้ทวนความจำได้ลางคนหกก็เข้ามาเบิ่งนี่
อยู่ไส อยู่ไสเนาะ
แม่นเพิ่
หกก็เข้ามาเบิ่งเอ้าตะกี้คือว่าบอกเลขออกแล้วค่อยเอามาให้เบิ่งว่าซั่นลางคน
งมาเบิ่งก็มี แม่นก็มีบางคนบอกว่าเอา
นะ
บัดว่าเบิ่งนำก้นเพิ่นแม่นอีหลีว่าซั่นหาลางคนว่า
อันนะเขาเจ้าบ่ได้เบิ่งคลิปต้นเขาเจ้ามาเบิ่งแต่คลิปปลายอย่างนี้นะ อันนี้ก็เดี๋ยวรอสักครู่ครับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ เฮาสิให้ เบิ่งตัวเลข ก่อนหน้าสีมา พวกโคราชเพิ่นสีมาแล้วก็สีมาได้830กับ95นี่คือล่าสุดนะครับเมื่อนี้บ่พอ
ฮะ
เมื่อนี้เห็นบ่ เมื่อนี้เนาะช่วงไหนเพิ่นมาเมื่อเช้านี่บ่
เมื่อเช้าเจ้าเช้านี่ล่ะ
โอ
830 กับ 95 นะครับวันนี้ล่าสุด
้ ปูมาลงบอก 830กับ95คือ94นี่ล่ะที่
ครับโดยประมาณ
ไปยังนั้น พ่อเขาอยู่วัดนี่ล่ะ
ครับ บัดนี้เดี๋ยวทวนเลข
ตัวเก่านี่ล่ะ
ทวนเลขวันที่12จักหน่อยจักกันบัดนี้
เอา
เดี๋ยวเด้อบัดเด้อเอาตั้งไว้นี่ครับพ่อ
อันนี้
เดี๋ยว
เลขของวันที่12เด้อ
อันนี้เลขวันที่ 12นะ
ที่พ่อจ่ำเพิ่นให้วันที่12ครับ
เลขวันที่12นะครับ
292 539 8574ครับ
นี่ครับอันนี้คือตัวเลขนะครับวันที่12เราให้ตัวนี้นะครับซึ่งเลขนี้เป็นเลขปูมายกป้ายให้เบิ่งคือแม่นผู้ใดพอมาไปยกป้ายนี่
ก็สิเป็นปู่ที่มายกให้อยู่เดินบ้านเลย
โอ้มายกให้อยู่เดินบ้าน
มายก มายกนี่
มายกเลขตัวนี้ขึ้นมาให้เบิ่งคือ539นี่มันบ่
เออ
539
กับยกตัว
กับ74บ่
774แล้วเพิ่นยกให้เบิ่งครับ
กับ 74
539กับ74บ่ตัวเด่นที่ปูยกขึ้น
ครับผม
เพิ่นยก
มาให้เบิ่ง
539กับ74นะครับเพื่อนพี่น้อง
มาที่ 58 58มาจั่งใด
FC
58ก็ให้เบิ่งเพิ่นก็ให้เบิ่งคือกัน
พอ โอ้เพิ่นก็ให้เบิ่งคือกัน
โอ้ 58กับยกมาให้เบิ่งคือกัน
292เนี่ยพอ
292นี่คือเพิ่นมาบวกกัน บวก6ตัวก็เลยเขียนเอาไว้มันหลายตัวโพดพุ่นน่ะ
อ๋อ
โอ้เพิ่นบอก6 ตัว
บวก6 ตัวจักคนมาซ้ำใส่หูนี่6ตัว
คือจังคนมาซ้ำใส่หูติ
โอ้คนมาซ้ำใส่หู
พุ่นน่ะมันหลายตัว6ตัวพุ่นเนาะ
โอ้คนมาซ้ำเลขใส่หู6ตัว
292
292 306
306 ก็เลย แต่ว่าคือว่ามันสิหาซื้อบ่ได้มันหลายตัว
โอ้
ก็เลยตัดออกได้292นี่ความหมายน่ะ
ก็เลยตัดออกมาให้ โอ้เอาคือว่าตัดทั้งหลังใช่ไหม
จักแล้วมันยังอยากตัดจังซั่นนี่
โอ้มันอยากโอ้มีความรู้สึกอยากตัดหน้า
แสดงว่าพ่อจำมักเลขหนา มักอันนี้เป็นเลขหนาเลขหลัง
ก็แล้วแต่สิวิเคราะห์เอา
ความหมายนั่นมีคนมาซ้ำใส่หู
ก็เลยได้เขียนไว้ละ
บอกว่าได้ 292 306
ก็เลยมาตัดตัวนี้ใส่ตัวนี้เนี่ย
29
โอ
ก็ตัวเดียวนี่เก่านี่
้ ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
ที่เขียนไว้ละ
ก็เลย ไอ้ นั่นที่ก็เลยเจ้าเลยมาซับตัวทั้งหน้าให้ที่นครเนาะ
มาเอาสองตัวนี่
ซึ่งตัวทั้งหลังก็อย่าลืมนะครับ306นี่ห้ามพลาดนะครับพี่น้อง FC ครับ
มันเป็นไปได้ครับทุกอย่างเป็นไปได้
มัน
292 306 539 85
บ่มี
จะดีเลยล่ะ
74 29ครับ
นี่ละ
ชัดเจนครับพี่น้องครับชัดเจนตัวนี้ก็ได้
นี่ละ แม่นกับแม่นบ่แม่นก็จำเป็นตัว
ครับ
ครับผม
มาบอกเขาแล้วเนี่ย
เอา โชคมันก็สิเป็นของเฮามันบ่ยากเด้ คันคาดสิว่าเป็นของเฮาถือแต่รางวัลที่6กันเป็นย่ามใดก็ได้
ครับก็โอเคเนาะขอบคุณพ่อจ่ำหลายๆเนี่ยที่มาให้
ขอบคุณ
ก็มีเท่า
แนวทางครับ
พ่อจำหลายๆครับผมขอบคุณพ่อจ่ำหลายๆให้
นี้ล่ะ
FC ทุกท่านนะครับจังไรก็ให้ปู่ตาดลบันดาลให้พ่อแม่พี่น้อง FC มี
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือเลขแนวทางจากพ่อจ่ำครับกะ พี่น้องก็คือสิจำได้แล้วเนาะครับมันจังไดก็ได้ก็ขอให้พี่น้องทุกคนจงโชคดีครับให้มีแต่คำว่าลำลำรวยๆครับสำหรับงวดนี้ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนนะครับเด้อขอให้พี่น้องของเฮา โชคดีโชคดีตลอดไปครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เขามารับชมรับฟังครับถ้าถูกใจพี่น้องก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ